สวัสดีครับ วันนี้ก็เส้นทางจากบ้านหนองสุสานไปบ้านค้อ แต่คลิปนี้หั้นบ่ได้เข้าไปถ่ายบ้านค้อนี่ แต่ว่าอันนี้ถ่ายแค่เส้นทาง ฮอดทางเข้าบ้านค้อก็พอ องค์กรการบริหารส่วนตำบลบ้าน ส่วนอันนี้ กศน. เนาะ กศน. นี่แหละครับ คือแบบว่า ตามถนนชนบทแถวบ้านผม ส่วนมากมันก็บ่ค่อยมีเฮือน มีแต่ป่าไม้ป่ายาง ฝนก็ตกขนาด ที่พักสงฆ์เลย ฝนตกขนาด เบิ่งแหมครับพี่น้อง บรรยากาศจากเส้นบ้านหนองสุสานเข้าบ้านค้อ เป็นไง อากาศดีบ่ ป่าเขียว ป่าเขียวแบบว่า แนมไปทางใดก็สบายหูสบายตา อากาศดีแฮง เบิ่งฝั่งนี้ก็เป็นนา ทางนี้ก็เป็นป่ายูคา งามครับ โอ้ ครับ สิได้จอดเบิ่งน้ำอยู่ต่อหน้านี่บ่ ว่ามันน้ำขึ้นแฮงแล้วบ่ บ่จอดดอก แต่สิเบิ่งอยู่หน่อยนึง ครับ โอ้ โอ้ น้ำก็อยากหลายอยู่ ไปต่อ ว่าสิเข้าบ้านค้อแล้วบ่ได้ถ่าย อายคน เดี๋ยวสิฮอดแล้วก็สิได้ปิดคลิปแหละพี่น้อง เห็นบ่ ป้ายฮอดบ้านค้อ ปิดคลิปแล้วพี่น้อง อายคน